สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้าๆนะครับ ที่มีใจชื่นชอบใน การตกปลานะครับผม วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ โอ Fishing Channel นะครับผม วันนี้ก็มาที่สะพานพระรามห้าเหมือนเดิมนะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ นาๆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับผม นักตกปลาเยอะมากครับวันนี้ นะครับ ตอนนี้ก็ สิบโมงครึ่งแล้วครับ ก็มีเวลาเยอะพอสมควรครับวันนี้ ก็เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อไผ่เขียวลำมะขวิดขนมปังนะครับสี่อย่างเหมือนเดิมนะครับผม เป็นเหยื่อเก่านะครับ เหยื่อเก่าที่เหลือนะครับ ก็จะเอาอันนี้เพิ่ม เข้าไปใส่นะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ ก็ จะเกี่ยวด้วยมันหมูหมักเหมือนเดิมนะครับ ไปลุ้นกันครับว่าจะได้กี่แต้มนะครับผม มีเวลาเยอะพอสมควรครับวันนี้ ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศรอบๆหมายกันครับผม บรรยากาศหมายวันนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ น้ำขึ้นอยู่นะครับ น้ำยังไม่ลงนะครับ เป็นช่วงน้ำขึ้นอยู่นะครับ สวะผักตบเยอะมากครับวันนี้ ครับก็มีน้านาครับนักตกปลานะครับผม เหมือน จะได้ปลานะครับ ลมค่อนข้างแรงมากครับวันนี้ก็ต้องขออภัยเสียงลมด้วยนะครับ นั่นไงครับได้จริงๆครับผม ลมแรงครับวันนี้ ผักเข้ามาฝั่งนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุ้นหาแต้มแรกกันเลยครับ ลงเหยื่อชุดแรกเสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้วครับ ไปหาปลาตัวแรกกันเลยครับ แต้มแรกมาแล้วนะครับ มันหมูอีกแล้วครับผม เหยื่อยังไม่แตกเลยครับ แต้มที่สองตามมาแล้วนะครับ มาอีกนะครับ แต้มที่สามนะครับ ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วนะครับ น้ำกำลังขยับลงนะครับผม ก็ไปลุ้นช่วงบ่ายกันครับ ว่าจะได้เพิ่มกี่แต้มนะครับผม โอเคครับ แต้มที่สี่แล้วนะครับ ตอนบ่ายมาสองแล้วครับผม ไปลุ้นกันต่อดีกว่าครับ ช่วงนี้มาห่างๆครับผม กินห่างๆนะครับ น้ำขยับลงช้ามากเลยครับ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงจะครึ่งแล้วครับ มาห่างๆครับ ปลากดครับนะครับผม ปลากดทะเลครับ มาได้ไงก็ไม่รู้ครับ <laughs> เริ่มมาทีๆแล้วครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วนะครับผม น้ำขยับลงแล้วครับ มาอีกแล้วครับผม ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วนะครับผม น้ำลงแล้วครับ มาพร้อมกับสวะแล้วก็ขยะนะครับ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็รอให้มันผ่านไปก่อนนะครับ เอาเบ็ดขึ้นหมดแล้วครับ <laughs> เต็มไปหมดเลยครับผม ก็ยังพอมีเวลาเหลืออีกสักสองชั่วโมงนะครับ พอได้ลุ้นต่อครับ ว่าจะได้แต้มเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ ยังไม่ถึงเวลาเราก็ยังไม่กลับนะครับ ก็ยังสู้อยู่นะครับ เดี๋ยวรอให้มันผ่านไปก็น่าจะตีได้นะครับ มาเป็นทางนะครับ สองคันซ้อนนะครับ มาแล้วครับผม ตอนนี้ห้าโมงสิบนาทีแล้วนะครับ มันมาพร้อมกับผักครับผม ลงเบ็ดไม่ได้เลยครับ ลงได้แค่คันเดียวนะครับ ต้องจุ่มคันนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ผักมาเต็มเลยครับผม ยกหลบไม่ได้ครับ เอาลงคันเดียวพอครับ จุ่มเลยครับ เอาปลายคันจุ่มนะครับ วิธีดูน้ำง่ายๆนะครับ ว่าน้ำดีไม่ดีนะครับ เนี่ยให้สังเกตปลาเสือนะครับผมเนี่ย นี่ครับ ถ้ามีไอ้ตัวนี้ มีตัวแน่นอนครับ ยังไงก็กินครับ แสดงว่าน้ำดีนะครับผม ให้สังเกตดีๆนะครับ ถ้ามีตัวนี้ โอกาสเราที่เราจะได้ตัวมีสูงนะครับผม ครับนานาครับ ตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมผลงานวันนี้กันครับ นี่นะครับ ผลงานวันนี้กันครับผม ก็ได้ประมาณสิบกว่าตัวอยู่ครับ มีปลากดมาด้วยครับตัวหนึ่ง น่าจะเป็นกดทะเลนะครับ ถ้าผมดูปลาไม่ผิดนะ ครับ สู้ผักไม่ไหวครับวันนี้ ผักเข้าเยอะมากครับ ยกคันไม่ไหวครับ เหนื่อยครับ ปลามันก็กินเรื่อยๆอยู่ครับ แต่ว่าวันนี้มันจะกินค่อนข้าง จะห่างหน่อยนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ หมายธรรมชาติครับ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผม เรากำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้นะครับ ว่า วันไหนจะมีผักหรือไม่มีเราไม่สามารถรู้ได้นะครับ มันมีได้มาแล้ว ก็จำเป็นต้องตกนะครับผม ก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ